พระบิดา พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ ขอพระนามพระองค์เป็นที่สรรเสริญบูชา พระเยซู เราร่วมคำอธิษฐาน ขอแผ่นดินพระองค์สำแดง
นักเรียนที่รัก วันนี้เราได้ฟังพระวาจาของพระเป็นเจ้าสองบท พระวาจาบทที่สองที่คุณพ่ออ่านนั้น เราเรียกว่าเป็นพระวรสาร พระวรสารในวันนี้เป็นพระวรสารที่บันทึกโดยนักบุญลูกา นักบุญลูกานั้นอาชีพเดิมเป็นหมอ เป็นนายแพทย์ เพราะฉะนั้นท่านจึงเป็นผู้ที่มีความรู้ เป็นผู้ที่มีความลึกซึ้งในพระวาจาของพระเยซูคริสต์เจ้า แต่ว่าเมื่อพวกเราฟังพระวาจาของพระเป็นเจ้าในวันนี้ เราอาจจะตกใจนะ ตกใจที่พระเยซูคริสต์เจ้าบอกศิษย์ของพระองค์ว่า เรามาเพื่อจุดไฟในโลก เราปรารถนาอย่างยิ่งที่จะให้โลกนี้ลุกเป็นไฟ และพระองค์ยังบอกอีกว่า เรามาเพื่อที่จะทำให้คนแตกแยก ลูกกับพ่อแตกแยกกัน บุตรสะใภ้กับแม่ย่าแตกแยกกัน เอ๊ะ ทำไมคำสอนของพระเยซูคริสต์เจ้าจึงเป็นอย่างนี้ ลูกๆตั้งใจฟังครับ เวลาที่คุณพ่ออ่านพระวาจาของพระเป็นเจ้าตอนนี้ ตอนแรกคุณพ่อก็สะดุดใจนะ สะดุดใจว่า เอ๊ะ พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์นำแต่ความร่มเย็นมาไม่ใช่หรือ ทำไมจึงนำไฟ และพระเยซูคริสต์เจ้านำแต่สันติภาพมาให้ไม่ใช่หรือ แต่วันนี้ทำไมพระเยซูคริสต์เจ้าบอกว่าพระองค์นำความแตกแยก อ้าว น่าสนใจแล้วใช่ไหมครับ เบื้องหลังเป็นอย่างนี้ เบื้องหลังก็คือว่า ก่อนที่พระเยซูคริสต์เจ้าจะเสด็จมาบังเกิด ก่อนที่พระเยซูคริสต์เจ้าจะเสด็จออกเทศนาสั่งสอน สังคมในสมัยนั้น เป็นสังคมที่ถูกปกครองด้วยอำนาจของชาวโรมัน ชาวโรมันซึ่งมาปกครองชนชาติยิว ชนชาติยิวนั้นเป็นชนชาติเดียวกันกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ชนชาติโรมันเวลาที่เข้ามาปกครองเนี่ย เพื่อที่เขาจะปกครองได้ เขาก็ให้สิ่งที่เป็นรางวัลล่อใจสำหรับคนที่เป็นผู้นำในสังคมยิวนั้น เช่น พวกที่เป็นสมณะ คือพวกที่เป็นพระ พระในสมัยนั้นนะ ก็จะมีกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นชนชั้นปกครอง และในบรรดาพระทั้งหลายนั้น ก็จะมีหัวหน้าของพระ เขาเรียกว่าหัวหน้าสมณะ ในสมัยนี้ถ้าทางพุทธก็คงจะเรียกว่าพระสังฆราช หรือว่าถ้าลงมาก็จะเป็นเจ้าคณะภาค เจ้าคณะจังหวัด เจ้าคณะอำเภอ เจ้าคณะตำบล ถ้าเป็นทางคริสต์ก็จะเป็นบิชอป ซึ่งเป็นหัวหน้าของแต่ละสังฆมณฑล ในสมัยนั้นพวกสมณะนี้เป็นชนชั้นนำ เพราะว่าเป็นพวกที่รู้พระคัมภีร์ไบเบิล พระคัมภีร์ไบเบิลนั้นบรรจุกฎเกณฑ์ของโมเสส เพราะนั้นประชาชนชาวยิวนั้นจะเคารพกฎของโมเสส เพราะว่าโมเสสนั้นถือว่าเป็นบรรพบุรุษ เป็นผู้นำชนชาติยิวที่นำเขาออกมานะ จากการเป็นทาสในประเทศอียิปต์ ออกมาสู่ความเป็นไท ออกมาสู่ความเป็นอิสระ แล้วก็ส่งต่อให้กับผู้นำคนอื่นๆ นำเขาเข้ามาสู่ดินแดนที่เขาครอบครองอยู่ เพราะฉะนั้นเวลาที่โรมันเข้ามาครอบครองยิว เขาก็ต้องการที่จะเอาอกเอาใจคนที่เป็นหัวหน้าชาวยิว ก็คือพวกสมณะ ประการหนึ่งนะ กลุ่มที่สองก็คือพวกฟาริสี พวกฟาริสีนั้นก็เป็นพวกที่แบบถือกฎเกณฑ์เคร่งครัด ร่วมกับพวกนักกฎหมายที่ออกกฎเกณฑ์ออกมา เพื่อที่จะใช้บังคับประชาชนคนรากหญ้า แต่ส่วนมากกฎเกณฑ์ที่เขาออกมานั้นเป็นกฎเกณฑ์ที่เอารัดเอาเปรียบ เพราะฉะนั้นสังคมในสมัยนั้น เป็นสังคมที่ตกอยู่ใต้อำนาจสองชั้น หนึ่ง อำนาจของโรม สอง อำนาจของคนที่ถูกโรมแต่งตั้ง และคนที่ถูกโรมแต่งตั้ง ก็เป็นบุคคลที่แสวงหาผลประโยชน์สำหรับตัวเอง เพราะฉะนั้นประชาชนเป็นอย่างไร ประชาชนก็ลำบาก เขาขูดรีดเอาภาษีจากชนชาติยิว จากชนชาติของตัวเอง แล้วก็นำไปให้ชนชาติโรม เพราะฉะนั้นคนระดับรากหญ้านั้น ชีวิตมืดมน ยากลำบาก ไม่มีใครกล้าที่จะแก้ไขสังคมนั้น เพราะฉะนั้นเมื่อพระเยซูคริสต์เจ้าเสด็จมา พระองค์เห็น พระองค์เห็นแล้วพระองค์ทำอะไร พระเยซูคริสต์เจ้าเห็นความไม่ถูกต้องในสังคมนั้น พระองค์ทำอะไร พระเยซูคริสต์เจ้าไม่ได้อยู่เฉยๆ พระเยซูคริสต์เจ้าไม่ได้บอกว่าธุระไม่ใช่ พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ไม่ได้หัวหดอยู่ในกระดองเหมือนเต่า แต่พระเยซูคริสต์เจ้าออกมาชี้ผิดชี้ถูก ชี้ผิดชี้ถูก เพราะฉะนั้นพระองค์จึงบอกว่าพระองค์นำไฟมายังไง พระองค์นำไฟมา คุณสมบัติของไฟคืออะไร คุณสมบัติของไฟประการแรกคือให้แสงสว่าง พระเยซูคริสต์เจ้ามาแล้วพระองค์บอกว่าพระองค์นำไฟมา ก็คือพระองค์นำแสงสว่างมา เพื่อที่จะให้คนในสังคม ตั้งแต่ผู้นำผู้มีอำนาจ หัวหน้าสมณะ ฟาริสี คัมภีราจารย์ พวกนักกฎหมาย และบรรดาประชาชนทั้งหลาย รู้ว่าอะไรถูก แล้วก็อะไรผิด เพราะฉะนั้นคุณสมบัติของไฟก็คือส่องสว่าง ส่องสว่างให้รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิด เวลากลางคืน มืดๆ สมมติว่ามีสิ่งสองสิ่งตะคุ่มตะคุ่มมา ถ้าลูกๆ ไม่ส่องไฟดู ก็จะไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร ถ้าสมมติว่าตะคุ่มตะคุ่มมาสองสิ่งนะกระดึบกระดึบกระดึบมา ส่องไฟออกไปอุ้ย ไอ้ทางซ้ายนี่ คนเว้ย ไอ้ทางขวานี่ควายเว้ย ใครเคยเห็นควายมั้ง ใครเคยเห็นควายยกมือ ยกมือโอ้เห็นควายหมดทุกคนเลยนะในวัดนี้เอามือลงลูก ควายใช้ทำอะไร ไถนา ไถนา เวลาที่เขาจะจูงควายเขาจูงที่ไหน จูงที่ไหนลูก เขาเวลาที่เขาจะ ดึงควายเนี่ยเขาจะต้องสนสะพายก่อนใช่ไหมสนสะพายก็คือเอาเหล็กเนี่ยแทงที่จมูกมันเนี่ยข้างในอ่ะ แทงสองข้างเนี่ยให้มันทะลุกันแล้วก็เอาเชือกนี่ร้อย นะร้อยขึ้นมาแล้วก็มัดตรงเนี้ยตรงคอตรงเนี้ยหลังเขาเนี่ย นะ เขาเรียกว่าเป็นเขาของควาย แล้วเขาก็จะมีเชือกมัดจากเขาเนี่ย ดึงควายเพราะฉะนั้นเวลาจูงควายเขาจูงที่ไหน จูงที่จมูก จูงที่จมูก เพราะนั้นพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์เห็นบรรดาสมณะบรรดาผู้นำบรรดาอะไรต่างๆที่อยู่ในสังคมยิวนั้น ก็จะถูกจูง โดยผลประโยชน์ของโรมัน พระเยซูคริสต์เจ้ามาพระองค์จึงบอกว่าเนี่ย อันนี้ไม่ถูก ต้องปฏิเสธ อันนี้ถูกต้องปฏิบัติ พระองค์จึงบอกว่าพระองค์นำไฟมาเพื่อที่จะส่องให้เห็นว่าการเอาของคนอื่นมาเป็นของตัวเองนี้การโกงของส่วนรวมมาเป็นของตัวเองนี้ถูกหรือผิดครับ ผิด การแสวงหาผลประโยชน์เพื่อตัวเองโดยเบียดเบียนส่วนรวมถูกหรือผิดครับ ผิดเนี่ยพระองค์เป็นไฟไงมาส่องสว่างไง มาส่องสว่างเป็นไฟทำให้เขาแยกแยะว่าอะไรถูกอะไรผิด อะไรคือควายอะไรคือคน ถ้าคนก็จะเป็นอย่างพวกเรานี้ใช่ไหมถ้าควายเป็นยังไงให้เขาจูงจมูกถูกไหม แต่มีไหมที่บางคนทำตัวเป็นควายมีไหมลูก มีไหม มีใช่ไหมคือคนที่ถูกผลประโยชน์จูงจมูก แล้วก็วิ่งตาม แสดงว่าคนคนนั้นทำตัวเป็นควาย พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ไม่ต้องการให้ คนกลายเป็นควาย แต่คนต้องเป็นคน ส่วนควายนั้นก็เป็นควายต่อไป เพราะฉะนั้นจึงอยากจะบอกว่าเนี่ย การที่พระเยซูคริสต์เจ้ามาแล้วก็บอกว่าพระองค์เป็นไฟเนี่ยก็คือมาส่องสว่าง ให้รู้ว่าอะไรถูก ให้รู้ว่าอะไรผิด เพราะว่าสังคมก่อนที่พระเยซูคริสต์เจ้าจะมานั้น มันเป็นสังคมที่มืดมนด้วยความโลภความโกรธความหลง มันปกคลุมไปด้วยกิเลส เพราะฉะนั้นพระองค์จึงเป็นไฟมาเพื่อที่จะส่องสว่างให้รู้ว่า อันนี้ถูกต้องทำอันนี้ผิดต้องละเว้น ชัดไหม ตกลงเป็นไฟนี้ดีไหมลูก ดีไหม เป็นไฟนั้นดีเห็นไหม ตกลงพระเยซูคริสต์เจ้าเข้ามาในโลกนี้เป็นไฟเนี่ยน่ากลัวไหม ไม่น่ากลัว เห็นไหมไม่น่ากลัวนะ เวลาที่เราเดินไปกลางคืนถ้ามีไฟกับไม่มีไฟ อะไรดีกว่ากันมีไฟใช่ไหมลูก มีไฟ ถ้ากลางคืนแล้วมันมืดปิดไฟหมด เหมือนใครไม่รู้ปิดไฟแล้วไล่ม็อบอ่ะเขาชอบไหม ไม่ชอบแต่ถ้าเปิดไฟสว่างมันปลอดภัยไหม ปลอดภัย เห็นไหม เพราะฉะนั้นพระวาจาของพระเยซูคริสต์เจ้าในวันนี้ที่พระองค์บอกว่าเรามาในโลกเรานำไฟมาให้โลก ก็คือนำความสว่าง มาเพื่อที่จะบอกว่าอันนี้ถูกอันนี้ผิด นำไฟมาเพื่อที่จะสามารถแยกแยะได้ว่า อันนี้ เทพ อันนี้มาร อันนี้เทวดา อันนี้ปีศาจ โอเคนะ วันนี้ให้ข้อคิดเพียงเท่านี้แหละเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปจริงๆเนี่ยมียาวกว่านี้ แต่วันนี้เอาแค่นี้ นะสรุปแล้ว พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์บอกว่าพระองค์เป็นไฟ แต่คุณสมบัติของไฟนั้น คือการให้แสงสว่าง แสงสว่างทำให้เราเห็นชัดเจนว่า สิ่งนี้ แตกต่างจากสิ่งนี้ ไฟที่พระเยซูเจ้าให้นั้นเป็นไฟแห่งความ รักและความยุติธรรม ทำอันนี้ผิดต่อความรัก ทำอันนี้ผิดต่อความยุติธรรม ทำอันนี้เป็นการแสดงความรัก ทำอันนี้เป็นการแสดงความยุติธรรม เพราะฉะนั้นพระองค์ก็อยากจะให้เราเป็นไฟด้วยนะลูกนะ เราทุกคนต้องเป็นไฟ เป็นไฟยังไง สมมติว่าเราเดินไป แล้วเห็นคน กำลังจะ ขโมยของ เพื่อนเรานี่แหละกำลังจะขโมยของ เนี่ยที่มินิมาร์ทเนี่ย เราจะทำยังไง เอาเลยเอาเลยเอามาแบ่งฉันด้วยเหรอ เราทำไง ต้องยังไงลูก ต้องไปบอกเขาใช่ไหมบอกว่าไม่อันนี้ไม่ถูกนะ ใช่ไหม หรือถ้ามีเพื่อนกำลังจะหนีเรียน เราจะบอกว่ายังไง เดี๋ยวจะหนีไปตรงไหนมาบอกฉันด้วยนะฉันจะไปด้วยนะ อันนี้ถูกไหม อันนี้ไม่ถูกใช่ไหมถ้าคนจะไปขโมยของคนนี้จะหนีเรียนเราต้องเป็นไฟ เป็นไฟไปบอกว่าอันนี้ไม่ถูกนะ อันนี้ต้องซื่อสัตย์ เราต้องตั้งใจเรียน เราต้องชี้ถูกชี้ผิดนะลูกต้องเป็นคนให้แสงสว่าง นะแต่ว่าก่อนที่เราจะให้แสงสว่างคนอื่นได้เราต้องให้แสงสว่างตัวเองก่อน นะให้แสงสว่างตัวเองก่อนเพราะนั้นขอพระเยซูคริสต์เจ้าซึ่งพระองค์เสด็จมาเพื่อเป็นไฟให้กับพวกเรา ขอให้ไฟของพระองค์นั้นส่องสว่างในจิตใจของเรา ให้ตาใจของเราได้สามารถแยกแยะได้ว่าสิ่งใดถูกควรทำ สิ่งใดผิดไม่ควรทำ และให้เราได้สามารถเป็นไฟให้กับสังคม เราจะไม่ยอมก้มหัวให้กับสิ่งที่ไม่ถูกต้อง แต่เราจะสนับสนุนสิ่งที่ถูกต้อง โรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนคุณธรรม เพราะฉะนั้นเราจะต้องเป็นไฟ ไฟแห่งความรักความเมตตา ไฟแห่งความซื่อสัตย์ ไฟแห่งความกตัญญู และไฟของการดำเนินชีวิตอย่างพอเพียง และนั่นแหละเราจะนำ ไฟที่พระเยซูคริสต์เจ้าให้ไปส่องสว่างให้กับคนอื่นเพื่อที่จะ กำจัดความมืด แห่งความโลภความโกรธความหลง ทำให้เราไปสู่ชีวิตที่เป็นสุขตลอดไปขอพระเจ้าอวยพรเดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมน
ในสวรรค์นั้นเป็นเช่นไรให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้น ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์ ในสวรรค์นั้นเป็นเช่นไร ให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้น ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์ ในสวรรค์นั้นเป็นเช่นไร ให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้น ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์